เอเรงมาก ยิปซี คีรติ เผยคำพูดที่ฟังแล้วจี๊ดใจ หลังเปิดตัวแฟนหนุ่มต่างชาติ ขึ้นเอฟเทนอเป็นว่าที่เจ้าสาวแล้วสำหรับยิปซี คีรติ เพราะเธอกำลังจะควงแฟนหนุ่มต่างชาติเข้าพิธีวิวาห์ริมทะเลในเดือนกันยายนปีนี้ ล่าสุดวันที่ 4 เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2566 ยิปซีได้ออกมาเปิดใจหลังจากมีแฟนเป็นต่างชาติว่า ภาพจำเกี่ยวกับเมียฝรั่งที่คนภายนอกมองเข้ามา ยิปซี คีรติ ได้เผยว่าเมียฝรั่งสิ่งแรกที่โดนคือกะหรี่กะหรี่เอเป๊ะหน้าเลยตอนนะ เราก็แบบอ้าวด้วยความที่ว่าเราเป็นคนแสดงออกอะไรเป็นตัวของตัวเองคนไทยที่ค่อนข้าง conservative ก็จะมองว่าเราเอเรง หรือว่าคนชอบเข้าใจผิดด้วยภาพ stereotype เดิมๆว่า อ๋อ เดี๋ยวนี้ยิปซีเขามีแฟนเป็นฝอแล้ว เขาก็เลยต้องผิวแทน เขาเลยต้องอาบเอเดด คือขอโทษค่ะเราอาจมาก่อนที่จะเจอนิกอีก แต่เมื่อก่อนพอเราไปอาดเอเดตเรากลับมาต้องถ่ายละครและแฟน ตอนนั้นเขาชอบขาวเรากลับมาเราก็ต้อง whitening ยิบอยากจะให้มันเปิดไปเลยในทุกเลเวล เขาจะพิวสีอะไร มาจากประเทศอะไร เขาจะรักกี่เพศ มันคือ human to human ถ้าสองคนนี้อยู่ด้วยกันแล้วมันดี ก็น่าชื่นชม คลิป